สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็จะพามาชมพระปิดตาของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นรุ่นปิดตาจัมโบ้หนึ่งและจัมโบ้สองนะครับ ก็จากการที่พระออกมานะครับ ผมก็ได้เปิดลุ้นมานะครับ ก็จะเอาพระมาให้ได้ชมกันนะครับ ว่าปิดตาจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเนื้อลุ้นนะครับ ก็คือปิดตาจัมโบ้หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นจัมโบ้หนึ่งปลดหนี้หนึ่งร้อยปีนะครับ แล้วก็ปิดตาจัมโบ้สองมหาเศรษฐีหนึ่งร้อยปีนะครับ ก็เป็นพระใหม่นะครับ เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ออกมาก็จำนวนผลิตก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมทีเดียวเลยนะครับสำหรับพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองนะครับ จัมโบ้หนึ่งกล่องจะสีแดงนะครับ แล้วก็จัมโบ้สองกล่องเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อลุ้นนะครับ ก็กล่องจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวพระเนี่ยก็จะมีหลายรายการนะครับ แต่จำนวนไม่เยอะ รายการหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน สี่พัน ห้าพัน ไม่เกิน หกพัน องค์นะครับ ต่อรายการนะครับ แล้วแต่ละรายการก็จะแบ่งเป็นเนื้อต่างๆอีกนะครับ อ่า คราวนี้ผมให้ดูพิมพ์ก่อนนะครับ จัมโบ้หนึ่ง จัมโบ้สอง ต่างกันอย่างไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับ ก็ลักษณะองค์พระก็ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ ก็จะมีลักษณะของพระที่ต่างกันก็คือรูปแบบของตัวองค์พระนะครับ ที่ต่างกัน ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือด้านหลังนะครับ ก็ยันก็จะต่างกันนะครับ ยันต่างกัน จัมโบ้หนึ่งเนี่ยจะเป็นยันที่เห็นได้บ่อยนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็เป็นยันเมตตานะครับ แล้วก็ส่วนจัมโบ้สองเนี่ยก็จะเป็นยันดวงคล้ายๆปิดตาหลวงปู่โตนะครับ ที่เอามาไว้อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือนี่ก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ตรงด้านล่างนะครับ ปิดตาจัมโบ้สองเนี่ยพิมพ์ก็จะมีลักษณะที่เห็นชัดกว่านะครับ จัมโบ้หนึ่ง คราวนี้เรามาดูไล่เนื้อกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากเนื้อแรกเลยนะครับ ที่ที่ผมได้ได้เช่ามานะครับ อันนี้มันจะเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการนี้ถ้าดูในใบรายการเนี่ย มันจะอยู่เป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าก็คือ เนื้อใบลานเจ็ดป่าช้านะครับผสมว่าน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ผลิต จำนวน สามพัน องค์นะครับตามใบรายการที่ ที่ออกมานะครับ มาดูข้างในนะครับ นี่ นี่นะครับ เนื้อใบลานเจ็ดป่าช้านะครับผสมว่านนะครับ อ่าก็จะมี เป็นเม็ดเล็กๆนะครับถ้าสังเกตเห็นจะอยู่ ก็จะ มี ผงตะไบทองด้วยนะครับ แล้วก็ตามใบรายการนี้ก็คือ จะเป็นใบลานที่เจ็ดป่าช้านะครับ เอามาผสมกัน ด้านหลังนะครับก็จะเป็น หลวงพ่อพัฒน์ยันเมตตาแล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นวัดห้วยด้วนแล้วก็ ปีพศนะครับก็คือสองห้า หกสี่นะครับ ครับอันนี้องค์พระก็คือหมายเลข ห้าสองสี่นะครับ ก็จำนวนของเนื้อใบลานเจ็ดป่าช้ารายการที่ห้านี้ก็ สามพัน องค์นะครับตามใบรายการนะครับ โอเคแล้วก็คราวนี้ผมจะไล่จาก เนื้อที่เป็นรายการสุ่มมานะครับ ก็เริ่มจากเนื้อแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อว่านนะครับสีชมพูนะครับจะเป็น ว่านโภคทรัพย์ ร้อยแปดนะครับตามใบรายการ ก็จำนวนแต่ละเนื้อเนี่ย ก็ไม่เกิน ห้าพัน องค์นะครับเท่าที่ผมดู นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแตกต่างกันของแต่ละเนื้อเนี่ยมันก็จะมีมวลสารที่ต่างกันนะครับ อันนี้จะเห็นไหมครับจะมีผลึก ที่มันสะท้อนแสงอยู่นะครับ อันนี้ถ้าดูตามมวลสารนี่ก็ น่าจะเป็น เนื้อชมพูว่านตระกูลโภคทรัพย์ ร้อยแปดแล้วก็เป็นฝังเพชรหน้าทั่งนะครับ ก็จะมีความระยิบระยับของมวลสารออกมานะครับ เนื้อนี้ก็ตามรายการนี้ก็จะ ผลิตออกมาห้าร้อยองค์นะครับ อันนี้หมายเลข หนึ่ง สี่แปด หนึ่งห้าแปดนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ก็สีก็ ก็สวยดีนะครับ เป็นเนื้อสีชมพูอ่อนๆนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเนื้อสีเหลืองนะครับ อ่า อันนี้เนื้อสีเหลือง ใบรายการก็คือจะเป็นว่านดอกทองนะครับ ว่านดอกทอง อ่า นี่นะครับ อันนี้มวลสารก็จะเป็นว่านดอกทองติดจีวรคำหมากนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นมวลสารที่ติดอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นคำหมาก แล้วก็จะมีเศษที่เห็นเหลืองๆนั่นนะครับ ก็คือเป็นจีวรของหลวงพ่อนะครับ ที่เอามาทำเป็นมวลสารนะครับ ก็จะเห็นติดทั่วองค์เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมีหมายเลข ถ้าเป็นติดจีวรคำหมากนี่ก็จะผลิตออกมาจำนวน สี่ร้อย องค์นะครับ ของแต่ละเนื้อนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนื้อพิเศษก็คือพวกที่ฝังตะกรุดนะครับ แต่คราวนี้ผม ผมสุ่มมาไม่ ไม่มีนะครับ สำหรับเนื้อที่มีการฝังตะกรุดนะครับ ก็ให้ดูเป็นเนื้อที่ ที่เป็นโซนที่ไม่มีตะกรุดนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อสีเขียวนะครับ เนื้อสีเขียวเนี่ยสำหรับจัมโบ้หนึ่งเนี่ยผมไม่มี ก็เลยให้ดูเป็นจัมโบ้สองแทนนะครับ จะเป็นเนื้อ เนื้อสีเขียวนะครับ เนื้อสีเขียวก็เป็นว่านมหานิยมนะครับ อ่า นี้เนื้อสีเขียว นี่นะครับ เนื้อสีเขียว ก็จะเป็นอันนี้เป็นรุ่นจัมโบ้สองนะครับ มวลสารอันนี้น่าจะ น่าจะเป็นโรยพลอยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมมีล้นมาประมาณสิบองค์นะครับ ก็จะมีเนื้อสีเขียวกับเนื้อสีดำนะครับ ดูลักษณะจะเห็นเนี่ยนะครับ เป็นพลอยสีนะครับ แล้วก็จะมี มีพ่นทองกับพ่นเงินนะครับ อันนี้ถ้าจะเห็นน่าจะเป็นสีทอง ที่โรยอยู่ทั่วองค์นะครับ จำนวนก็ พ่นทองนี่อยู่ที่ประมาณหกร้อยองค์นะครับ อ่า อันนี้หมายเลข หนึ่งเก้าสี่นะครับ หนึ่งเก้าสี่ คราวนี้มาดูอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นผิวเนื้อธรรมดา นะครับ เนี่ยเทียบกัน เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีพลอยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ จะมีมวลสารแซมอยู่นะครับ เป็นพระที่มวลสารเยอะมากนะครับ พระปิดตานี่ อันนี้มวลสารจะเยอะมาก ต่อมานะครับ จากเนื้อสีเขียวเราก็มาดู เนื้อสีฟ้านะครับ เนื้อสีฟ้านี่ อันนี้จะเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับ เนื้อสีฟ้า นะครับ ดูมวลสารนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฝังพลอยเสกนะครับ จำนวนแปดร้อยองค์นะครับ อันนี้หมายเลข สามแปดสองนะครับ นะครับ เป็นสีสี ครับ น่าจะเป็นพลอยนะครับ ก็เนื้อสีฟ้านี่ก็จะเป็น ตระกูลว่านเศรษฐีนะครับ แล้วก็จะมี ฝังพลอยโรยผงตะไบ ทองฝังเพชรหน้าทั่งติดจีวรคำหมาก แล้วก็เป็นพวก ตะกรุดทองแดง ตะกรุดเงิน ตะกรุดทองนะครับ ก็เป็นเนื้อบนๆนี้จำนวนก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย องค์ แล้วก็ ลดหลั่นลงมานะครับ เนื้อธรรมดาก็จะเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อฝังพลอยนะครับ ก็อยู่ที่จำนวน แปดร้อย องค์นะครับ จากเนื้อสีฟ้าเสร็จก็มาดูเนื้อสีขาวนะครับ เนื้อสีขาวนี้ผมเอามาให้ดู นี่นะครับ อันนี้จะเป็น เนื้อสีขาวก็คือ ติดจีวรคำหมากนะครับ ก็จำนวน สี่ร้อย องค์ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะจีวรเยอะ ตัวที่เป็นคำหมากก็จะน้อยนะครับ ก็แล้วแต่ ตอนที่กดพิมพ์นะครับ จะผสมอะไรมา นี่นะครับ จำนวนนี้ก็คือ สี่ร้อย องค์นะครับ สำหรับเนื้อนี้ นี่นะครับ ส่วนอันนี้เอามาให้ดูก็จะเป็น โรยผงตะไบทองนะครับ โรยผงตะไบทอง นี่นะครับ โรยผงตะไบทองก็ จะออกมาจำนวน ห้าร้อย องค์นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อสีขาวนะครับ เนื้อขาวเกสร เกสรหนึ่งร้อยแปด แล้วก็ผสมกับผงลบนะครับ แล้วก็มีอีกเนื้อหนึ่ง ที่จะให้ดูก็คือเนื้อสีขาวนะครับ แต่นี้เป็นเนื้อ สีขาวที่ปิดทองนะครับ ก็อาจจะจัดอยู่ในหมวด โรยผงตะไบทองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะ ในรายการจะไม่มี เนื้อนี้มานะครับ ตอนนี้ ผงทองมันยังไม่ค่อยแห้งนะครับ จับแล้วก็จะติดมือผมก็เลยให้ดูในกล่องไปก่อนนะครับ สำหรับเนื้อ อันนี้มันโดน โดนฟองน้ำนะครับ ทองก็เลยหลุด แต่ตามซอกก็ยังอยู่ เดี๋ยวผมจะเอา องค์ที่ มีความสมบูรณ์ของ ของหน้าทองนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ปิดทองนะครับ ถัดจากเนื้อขาวขึ้นมาคราวนี้ก็จะเป็น เนื้อแดงนะครับ เนื้อแดงก็จะเป็น ว่านสบู่เลือดนะครับ เนื้อแดง อ่า นี่นะครับ เนื้อแดง อันนี้มวลสารเห็นชัดเลยนะครับ ก็ น่าจะเป็นพลอยเสกนะครับ เนี่ยนะครับ พลอยเสกก็ แปดร้อย องค์ อันนี้หมายเลข เจ็ดเก้าแปด นะครับ พลอยเสก ก็สวยงามนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตะไบทองนะครับ เห็นไหมครับ เอกลักษณ์ของแต่ละเนื้อก็จะต่างกันไปนะครับ ตามมวลสารก็ แต่ก็ ก็สวยงามทุกองค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จัมโบ้สองนะครับ เนื้อน้ำตาล น้ำตาลว่านร้อยแปดนะครับ ตอนนี้เป็นของจัมโบ้สองนะครับ เขาเป็นพลอยเหมือนกันนะครับ พลอยเสก ด้านหลังจัมโบ้สองก็จะพิมพ์ก็จะชัดกว่าจัมโบ้หนึ่งนะครับ ยันดวง ครับ รายการต่อมาเป็นเนื้อลุ้น สุดท้ายนะครับ ก็คือเนื้อดำผงใบลานนะครับ ก็ จะเป็นเนื้อที่ เนื้อสุดท้ายนะครับของรายการลุ้นนะครับ อ่า อันนี้ผมเอามาให้ดูเนื้อใบลานเนี่ยผม มีติดจีวรฝังเพชรหน้าทั่งโรยผงตะไบทองแล้วก็ฝังพลอยเสก อ่า คราวนี้ผมให้ดูตัว เพชรหน้าทั่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะระยิบระยับนะครับ เรามาเทียบกับตัวที่เป็น ฝังพลอยเสกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะต่างกัน แล้วก็จะมีตะไบทองนะครับ อันนี้เป็นตะไบทอง นี่นะครับ ก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ตะไบทองเพชรหน้าทั่งนี่ สังเกตง่ายๆคือถ้าส่องกระแสงมันจะ ระยิบระยับนะครับ ดูเปล่งประกายดีนะครับ สวยงาม แล้วก็ ตะไบทองก็จะเหมือน เป็นผงทองนะครับ ปิดอยู่ เนี่ยนะครับ ด้านหลัง ก็เนื้อล่างสุดถ้าเป็น เนื้อธรรมดาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย องค์นะครับ ถ้าฝังพลอยเสกอย่างอันนี้ อย่างอันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย องค์นะครับ แล้วก็เพชรหน้าทั่งนี่ก็จะอยู่ อยู่ห้าร้อยองค์นะครับ ตะไบทองก็จะห้าร้อยองค์นะครับ เพชรหน้าทั่งกับตะไบทองนี่จำนวนเท่ากันนะครับห้าร้อยองค์ นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเนื้อ จีวร คำหมากนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเนื้อที่ติดจีวร กับคำหมากหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับอันนี้ติดจีวรมานิดนึง นะครับ เนื้อนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยองค์นะครับ อันนี้อยู่ที่สี่ร้อยองค์ และถัดจากเนื้อนี้ไปก็จะเป็น ทองแดงติดจีวรนะครับโรยธนบัตรหลวงปู่สวงเสกนะครับอันนั้นสองร้อยองค์แล้วก็ ตะกรุดเงินติดจีวรคำหมากหนึ่งร้อยยี่สิบองค์ตะกรุดทองติดจีวร เกศาคำหมากหนึ่งร้อยยี่สิบองค์ก็ จำนวนแต่ละเนื้อเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าองค์ นะครับสำหรับ รายการลุ้นโชคนะครับของ ของปลดหนี้ร้อยปีนะครับจัมโบ้หนึ่งเนี่ย แต่ละเนื้อในการก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามพัน ไม่เกิน สี่พัน นะครับ แต่ถ้าจะเป็นจัมโบ้สองเนี่ย จัมโบ้สองตัวลุ้นเนื้อเนี่ย แต่ละเนื้อเนี่ยรายการก็จะจะเยอะกว่า อ่าอันนี้เป็นจัมโบ้สองนะครับ เนื้อดำผงใบลานนะครับ อันนี้มีระยิบระยับ ก็น่าจะเป็น เป็นเพชรหน้าทั่งนะครับ ก็จะอยู่ที่จำนวน ห้าร้อยองค์นะครับ นะครับ เนื้อธรรมดา หนึ่งพันสองร้อย นะครับฝังพลอยเสกแปดร้อยนะครับ ก็จำนวนรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ ห้าพัน องค์นะครับของแต่ละเนื้อรายการนะครับ อันนี้เพชรหน้าทั่งนะครับ อันนี้ผมมี อ่า นี่เหมือนกันนะครับ ก็จะระยิบระยับนะครับ หมายเลขหนึ่งสามสองนะครับก็เนี่ยนะครับเพชรหน้าทั่งก็ ไม่เกินห้าร้อยองค์นะครับจำนวนในการผลิต ออกมานะครับ ก็วันนี้พามาดู ปิดตาจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็เป็นพระอีกรุ่นที่น่าสะสมนะครับ เป็นพระปิดตาที่ พิมพ์ ถอดมาจากพิมพ์ของหลวงปู่โตะนะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็กด ไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ ติดตามว่า Kuu Mong ห้องพระของสะสม ในคลิปหน้านะครับ จะพามาชม พระอะไรนะครับ แล้วก็มีลักษณะเนื้อเป็นอย่างไรเพื่อเป็นข้อมูลในการสะสมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ